โอ้โหโอ้โหโอ้โห มามาเอาไหมเอาไหมเอาไหม
ผมไปได้ว่ามันเยี่ย
เฉียวขึ้น
โอ้ยนี่นี่มีแค่น้ำจิ้มแล้วหยอกกันซื้อบ่
หยอกกันมาหยอก
ซ้อมไปซื้อเอ
หยอกซ้อม้
ยเอาไหมไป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  ไปโรงเรียนเอาคอยไปเด้อไปไปไปกินแค่ซ้อม โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายกู
โอ้ย โอ้ยรถกูรถกูเป็นยังไงรถกูโอ้ยมุนหมดละ
ข่อยบอกว่าซ้อมให้มันเก่งๆแล้วค่อยให้เราขี่
ขึ้นมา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  โอ้ย
เจ้าเว่าบ่ฟังยังว่าเราบ่ทันได้เป็นคัก
ขึ้นมาขึ้นมา
รถรถ
เอารถขึ้นหน่อยดิ
เพ
ตัวหลานพี่ผู้เดียวเนี่ย จะสู้ชีวิตหลานมาเสี่ยงมาทีเนาะ